เสิร์ฟมาครับเอชาบอลแรกไม่ค่อยดีครับยกมาด้านหลังตีอัดโดนบล็อกเอาครับ ยังได้รุกต่อครับโรซานสกี้เคาะเบาๆยังได้อยู่ครับ เอาไปข้างหลังแล้วอัดลูกนี้โอ้โหรับล้นมาครับได้รุกต่อ จ่ายบอลเร็วยังได้อยู่ครับโอกาสของเซอร์เบีย3 เมตรกลางยังได้ครับแล้วต่อมา3 เมตรหลังตีอัดลูกนี้โอ้โหไหวไหมครับแล้วโอ้โหออกไปไกลเลยครับลูกนี้ ก็ปิดเกมไปได้ครับในเซตที่2ครับโปแลนด์
25-22 ครับ
ครับ
ปิดเซตโดยลูกตบของสตีเซียครับ โอ้โหลูกตบนี่ทรงพลังจริงๆครับ
ก็โต้กันนานเลยครับกว่าจะปิดเซตนี้ได้ครับทางด้านของโปแลนด์
โอ้มีจับหัวไหล่ครับนี่จังหวะ โอ้โหขุดขึ้นมาได้ครับทางด้านโปแลนด์แล้วก็ให้สตีเซียกเหนือบล็อก พยายามจะรับแต่ว่าโอ้โหบอลนี่ กระเด้งไปไกลเลยครับ